สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงควบคุมคนอื่นได้ง่าย หรือทำไมเราถึงตกเป็นเหยื่อการโน้มน้าว โดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกจิตวิทยาสายดาร์กที่ว่าด้วยด้านมืดของการคิดการโน้มน้าว และการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ จิตวิทยาสายดาร์กไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นศาสตร์ที่ศึกษา ว่ามนุษย์ถูกชักจูงควบคุมหรือหลอกลวงได้อย่างไร โดยใช้หลักการทางจิตวิทยามาบิดไปในด้านที่เอาเปรียบผู้อื่น มันถูกใช้ในหลายด้าน ตั้งแต่การขายการตลาดไปจนถึงการหลอกลวง หรือแม้แต่การควบคุมความสัมพันธ์ 1. การชักใยทางจิตใจ ใช้คำพูดหรือท่าทีที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกผิด ตัวอย่างเพื่อนพูดว่าถ้าเธอไม่ช่วยเราแสดงว่าเธอไม่เห็นเราเป็นเพื่อนจริงๆ 2. ทำให้สงสัยตัวเอง การบิดเบือนความจริงทำให้เหยื่อเริ่มไม่มั่นใจว่าอะไรจริง ตัวอย่างคู่รักโกหกซ้ำๆพอถูกจับได้ก็บอก เธอคิดไปเอง 3. อิทธิพลซ่อนเร้น ใช้หลักจิตวิทยา 6 ข้อของเชดินีเช่นการตอบแทน การขอเล็กก่อนขอใหญ่ 4. ใช้ความกลัวควบคุม ยกตัวอย่างการเมืองหรือการตลาดที่เล่นกับความกลัว เช่นโฆษณาที่บอกว่าถ้าไม่ใช้สินค้านี้คุณอาจจะเจ็บป่วย เทคนิคเหล่านี้เราเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ผู้บริหารบางคนใช้การข่มขู่ผสมคำชมเพื่อคุมทีมงาน การตลาดใช้คำพูด trigger เช่น มีจำนวนจำกัด เพื่อเร่งการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ toxic ใช้ gaslighting เพื่อให้ฝ่ายหนึ่งอ่อนแอและยอมตาม แล้วเราจะป้องกันยังไงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ 1. รู้จักสังเกตสัญญาณถ้ามีคนทำให้คุณรู้สึกผิดบ่อยๆ หรือกดดันทางอารมณ์นั่นคือสัญญาณอันตราย 2. ตั้งขอบเขตกล้าปฏิเสธ และบอกความชัดเจนว่าอะไรที่เรายอมรับไม่ได้ 3. ตรวจสอบข้อเท็จจริง อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ทันทีเช่นการซื้อของเพราะถูกเร่งเวลา 4. พัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ยิ่งเรามั่นใจมากเท่าไหร่โอกาสถูกควบคุมยิ่งน้อยลง หนังสือเล่มนี้คือการรู้จักด้านมืดของจิตใจมนุษย์ มันไม่ได้มีไว้เพื่อใช้ควบคุมใครแต่เพื่อให้เราเข้าใจกลไกและป้องกันตัวเอง หากคุณสนใจศาสตร์นี้ผมแนะนำให้ลองอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ Dark Psychology เพิ่มเติม และอย่าลืมครับความรู้คือเกราะที่ดีที่สุด ถ้าคุณอยากดูเรื่องราวจิตวิทยาสายดาร์กในชีวิตจริง สามารถสั่งซื้อหนังสือใต้คอมเมนต์ และกดติดตามคลิปหน้าผมจะพาไปลึกกว่านี้